เชิญครับเชิญเถิดหนาเราขอเชิญคุณป้าไปที่ชายแดนเชิญเพื่อชายแดนจะได้เจริญให้เขมรพากันสรรเสริญเห็นทวงสิทธิ์ให้เขมรเหลือเกินถึงเวลาอย่าเมินเชิญมาลงชายแดนตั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 น
ป้าที่ไหนป้าที่ไหน
เฮ้ยฮะ มันสนุกอะไรเนี่ย
ก็
<laughs>
ฮะ
ไม่รู้ดิก็เห็นเขามันก็คนนั้นก็อยากไปชายแดนคนนี้ก็อยากไป
เอ้ย
เออ
ชายแดนน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปัญหามัน
ป้า
เออ
เออ
ที่ไหนป้าที่ไหน
เออ
ฮะ
ป้าที่ไหน
ป้าที่ไหนเนี่ย
ก็คนที่คุณก็รู้ว่าเขาเป็นใครนั่น
เฮ้ย
เฮ้ย
แหละ
พาดพิงเสียหายนะครับ
ใครจะไปรู้
เขาเป็นผู้ทรงเกียรตินะครับ
เออ
ถอนนะครับท่านครับ
ผมผมใช้โกนได้ไหมครับ
พาดพิงครับ โกนไม่ได้ฮะ
ฮะ
<laughs>
ใช้ถอนจะดีกว่าครับ
ถอนดีกว่าไหม
โกนโกนยัง
ได้ฟีลลิ่ง
ฮะ
โกนยังเหลือต่อ
อ๋อ
<laughs> ถ้าถอนแล้วก็หมดสิ้นหมดหมดสิ้นไปเลย
ถอนดีกว่า เดี๋ยวนี้เขามีแว็กซ์อยู่นะ
<laughs> แวกแวกมันไปหลายอันหน่อย
ไปหลายอันเลยไหม
<laughs>
นางเอาเป็นไงวันนี้ฝนจะตกใช่ไหม
เออมันทำไมฟ้ามันครึ้มๆอย่างเงี้ย
เออ ใช่ไหม
เออ
เออมันมัน
เออเว้ย
แต่แต่แต่ผม
มันไม่มีแดดเลยอ่ะมันร้อน
ผมว่าแดดมัน
เออ
มากเลย
แรงอยู่นะ
ฮะ
ฮะ
แดดมันแรงอยู่นะ
มันแรงได้ไงมันครึ้มหมดเนี่ย
เอ้ย นั่นน่ะดินางเอา
เออ
เออเดี๋ยว
ลองถอด
ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถอดแว่นก่อน
ถอดถอดแว่นดูดิ เอ้ย เฮ้ย
<laughs>
นะเอา
เออ
เออ
วันนี้ก็นางเหงาก็เชิญชวนแล้วนะครับ
ฮะ
ครับ
เออ
ให้ไปเที่ยวชายแดน
อ่า
ไปดูสักหน่อยที
นะแต่ปัญหาชายแดนเนี่ยมหากาพย์เนี่ยบ้านหนองจานหนองย่าแก้วอาจารย์
โอ้โห ใช่
ฮะ
ปัญหาชายแดนมันไม่ได้มีเฉพาะสองบ้านนี้นะ
ครับ
นี่ไม่ไม่เฉพาะแต่ปัญหาชายแดน
อะ อ่า
ปัญหาน้าเหงาด้วยฮะ
ฮะ
เป็นไงฮะ
ตอนแรกเนี่ยหนองจานเนี่ยเราก็เข้าใจนะอ๋อเออมัน
เออ
อ่า
คงเป็นบ้านที่มันทำจงทำจานนะ
อ่า
อ่า
หนองยาแก้วผมเพิ่งมารู้สัปดาห์ที่แล้วนี่เองฮะ
ว่าว่า
ฮะ
ตอนแรกผมคิดว่าหนองยาแก้วคือคือหญ้าเขียวๆแล้วมันเป็น
อ่า อ่า
อ่าอ่าอ่า
หญ้าแก้ว
เออ
ตอนหลังไปดูเขาเขียนหญ้าแก้วคือยอยักษ์สระอาไม่เอก
วิด
อ่า
คือคุณย่าแก้ว
โอ
โอ
ผม้คิดว่าเป็น
ย
้
เป็นหญ้า
นึกนึกต้นหญ้า
อ่า
คิด
อ่า
นึกว่าต้นหญ้าโอ
ว่าเป็นต้นหญ้า
อ่าเหมือนเ
้
เออ
หมือนหนองยาไซเหมือน
อ่า
เออเหมือนน้องหญ้า
หนองอะไรเงี้
เฮ้ย
ใส่เออ
ยอ่า
เนี่ยถ้าหญ้าแก้วถ้าเป็นหญ้ายอยักษ์สระอา
ฮะ
คุณย่าคุณย่า
ไม้เอกหญ้า
เออ
อ่า
คุณย่าแบบนี้นะ
ฮะ
วิธีแก้ปัญหาไม่ยาก
ทำไง
อ่า
ซื้อยาฆ่าหญ้า
เฮ้ย
อุ้ย
มาให้
ซื้อยาขยะ
เออ
เขาบอก
เดี๋ยว
ขนาดหญ้ายังตายปู่จะเหลือ
นี่ ยาแก้วน่าจะไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย นะ
ไม่อยู่แล้ว
ไม่ไม่อยู่แล้ว
คือ
เออเพราะชื่อเป็นชื่อ
เออ
โอ้อาจารย์
ตั้งแต่โบราณกาลแล้ว
อ่า
ชายแดนเรามันมัน
ครับ
อืม
ปัญหามันมากมายเลยนะ
คือคือจริงๆอะทุกบ้านแหละทุกบ้านเมือง
เออ เออ
ครับ
ปัญหาชายแดนมันมันมีมาตลอด
ห้า
เออ
นะเพราะว่าในอดีตเนี่ย
อืม
เราไม่ได้มีการขีดเส้นแบ่งเขตแดนที่
อ่า
ครับ
ชัดเจนใช่ไหม
ใช
ครับ
อันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงรู้แหละนะครับ
่ ครับ
ห้า
เพราะว่าในสมัยก่อนเราเรียกว่าเป็นอาณาจักร
อืม อาณาจักรอาณาจักร
อืม
ก็ก็เขตเมือง
อืม อ่า
อ่า
มันมีที่หัวไร่ปลายนา
ใช่
ใช่ใช่
เอาเขตของฉันเนี่ยถึงถึงภูเขาลูกนี้
อ่า อ่า
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าไอ้ภูเขาลูกเนี้ย
อ่า
อ่า
มันเป็นซีกไหน
ใช่
ฝั่งไหน
สิ่งไหนยังไงเออ
ใช่
จนกระทั่งฝรั่งมันมาตั้งเป็นสันปันน้ำ
อ่า
อ่า
ว่าเอาเอางี้ ไอ้แหลมแหลมสุดเนี่ยนะเอาน้ำเท
อ่า
อ่า
ลงไปเนี่ยหรือฝนตกลงมาเนี่ย
ไหลลงมาทางไหน
อ่า
น้ำไหลลงแบ่งน้ำตรงไหน
อืม แบ่งน้ำแบ่ง
อ่
ก็เอาตรงนั้
น้ำตรงไหน
า
นเป็นเขตแดน
ก็เลยสันปันน้ำใช่ไหม
เขาเรียกสันปันน้ำ
อ่า
อืมอืมอืม
ผมเคยมีเพื่อน
ห้า
อ่า
เป็นลูกหลานของพระยาที่อุตรดิตถ์
โอ
ครับ
้
มีที่หัวเออไม่ใช่อุตรดิตถ์เขาเรียกอะไรนะอุทัยธานีอุทัยธานี
อุทัยอุทัยอุทัย
อุทัยธานี
แล้วเขาบอกว่ามีที่หัวไร่ปลายนา
อ่า อ่า
ครับ
แกเป็นหลานคนเล็ก
อ่า
อ่า
ลูกหลานชุดแรกๆคนโตเนี่ยลูกลูกเมียเอกเมียหลวงเนี่ยนะ
อืม อ่า
ครับ
สมัยก่อนเขา
อ่า
ครับ
มีหลายเมียนี่ใช่ไหม
อ่า
ครับครับ
ก็ได้ที่ในเขตเมืองอุทัยไปร้อยไร่
อ่า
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 ได้ที่อำเภอนั้นไปห้าสิบไร่ร้อยไร่
อ่า
อ่าอ่า
อ่า
ของแกเนี่ยแกบอกว่าของพี่เนี่ยได้น้อยสุดเลย
อืม อ่า
เออ
ได้ที่หัวไร่ปลายนาพี่ยังไม่รู้เลยมันมีเท่าไหร่
เออ
เออ
แกก็เห็นคนอื่นก็ได้ห้าสิบไร่ร้อยไร่ใช่ไหม
เออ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 เขา
ครับ
แกก็นึกว่าเขาได้เยอะ
ได้เยอะจัง เออ
อ่า
แกเนี่ยลูกเมียน้อยคนเล็กสุดอ่ะ
เออ
อ่า
คงได้นิดเดียว
เออ
อ่า
ปรากฏว่าพอไปรังวัด
ฮะ
ครับ
อืม
พันเจ็ดร้อยไร่
โอ้โห
เป็นหัวไล่ปลายนา
เพราะมันเป็นที่หัวไร่ปลายนา คือมันเป็นที่ที่
โอ้ย
อ่า
ที่ไม่มีใครไม่มีขีดวัดอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โบราณนี่เขาก็มีนะ
อ่า
นะ
อ่า
เหมือนศรีธนญชัยไง
อ่า
อ่า
ที่ขอที่แค่แมวดิ้นตาย
อ่า
เอออย่างนั้น
ไง
อ่า
แหละ ก็เอาแมวมึงดิ้นไป
เออ ใช่ไหมก็ก็ก็ตีแมวไปแล้วก็ถือเชือกไปแมวดิ้นไปตรงไหนอ่ะเป็นที่ของศรีธนญชัยหมดเลย
แล้ว
เนี่ย
อ่ะ
หัวไร่ปลายนาเป็นพันไร่เ
เออเออ เออ
เออ
พราะฉะนั้นไอ้เขตแดนเนี่ย
เออ
ครับ
เราเราชี้ไม่ชัดมาแต่
มันก็เลยไม่ชัดเจน
อ่าอ่าอ่า
แรกอ่าพอมีสันปันน้ำก็ก็ปัน
อ่า
ครับ
น้ำกันไป
ครับ
ทีนี้สันปันน้ำบางทีมันก็หัวหมอไง
อืม
อ่า
ใช่
ก็เหมือนกับอะไรนะ
อ่า
นางเหงาเคยไปอยุธยาเขาทำนาเนี่ย
เออ เออ
อ่า
แล้วมีคันนาใช่ไหม
เออใช่ใช่
ครับ
คันนาในปกติมันอยู่กึ่งกลาง
อ่าใช่
อ่า
ก็วัดตรงกลางของคันนาเนี่ยแล้วก็
อ่า อ่า
อ่า
เป็นที่ใครที่มัน
อ่า
ครับ
ไอ้ที่ข้างนี้มันก็
อ่า
ก็แซะมาเรื่อย
แซะไปเรื่อย
จวกก็เรียกเอาจอบจวกมาเรื่อยจวก
จอมโจรไปเรื่อย
เอาบักจกบักจก
จวกจวกจวก
เออ
เออ
ขุดคันแท้
อ่า
เออ
คันแท้คันแท้
คันแท้คันแท้
คันแท้คันนาเนี่ย
เออคันแท้
ของคณาด้วยนะ
เออ
ทีนี้
เพราะงั้นทางนี้มันก็จะน้อยลงไป
ทีนี้คันนี้มันก็น้อย
อ่า
เออ
อ่า
ไอ้ที่มันก็อยู่ฝั่งนี้
เออ
อ่า
ก็ครึ่งกลางไง
ตรงกลางไง
เออ
ของฉันก็มาอีกคืบหนึ่ง <laughs> มาอีกศอกหนึ่ง
แค่นิดหน่อยก็เอาหรือบางที่นะ
ใช่ใช่ ไม่ ไอเนี่ย
เออ
เออ
ก็ก็ทำไงรู้ไหม
เออ
ปลูกกอไผ่
เออ
เออ
แล้วกอไผ่มันโตไปเรื่อยไง
เออ
อ่า
แล้วก็ฝั่งนี้เหมือนกันเลยกับคณา
อ่า
เออ
คือตัด
ตัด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 
หน่อไม้ไปเรื่อย
เออ
ตัดให้ไปงอกฝั่งด้วย
มันก็ งอกฝั่งนู้น นี่ไง
เนี่ย
มันโอ้โห
นี่
คืออย่าไปโทษระดับ
มัน
ไอเนี่ย
ชาติเลย
เออแม้แต่ระดับชาวบ้านเนี่ยก็ยังกินแดนกันอ่ะ
เนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่า เนี่ยสันดานเขมร เนี่ยก็เช่นเดียวกัน
มันกินแดนไปเรื่อยอ่ะ
เออเนี่ยฮะกัมพูชาเนี่ยขนาดเราบอกว่าเป็นสันปันน้ำเนี่ย
เออ
อ่า
ฮะ
มันยังขึ้นมา
มันจะขึ้นมา
กลางสันปันน้ำอ่ะ
ตั้งแต่มันน้ำ
ก็มาขูดมาขูดสัน <laughs>
เออ เออ ใช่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 
ไอ้น้ำมันไหลออกไปทางนู้นนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
เออไม่ไหวอ่ะ
คือมหากาพย์ความขัดแย้งเนี่ยเป็นมานานมากแล้วแต่
ฮะ
อ่า
ครับ
ว่าที่ หนองจานหนองหญ้าแก้วโมเดลเนี่ย
ครับ
ฮะ
ก็คือว่าพอเกิดความขัดแย้งแบบเนี้ยมัน
ฮะ
ครับ
เกิดการปะทะ
เอ
ครับ
มันเกิดการสูญสูญเสีย
อ
ฮะ
เออ
ทีนี้การแก้ปัญหามันก็ยังไม่
จะแก้ไง
ทันใจชาวบ้าน
โอ้มันมันก็ต้อง
มันไม่ทันใจเลย
เออ
ดูว่าแก้ปัญหาด้วยวิธีไหน
ครับโอ้
และแก้ปัญหาด้วยสไตล์ไหน
อ่า
นะอาจารย์
เออเออมันมีหลายสไตล์ใช่ไหมการแก้ปัญหาเนี่ย
มีหลายสไตล์เพราะว่าอย่างนี้บางที
อ่า
อ่า
เราเราเรามองมุมเดียวไม่ได้เช่นหลายคนก็เรียกร้องว่าทำไมข้าราชการไม่แก้อย่างนี้
อ่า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  อ่า
ครับ
อ่า
ข้าราชการมันก็มีเงื่อนไขของมัน
ใช
เพราะ
่
อ๋อ
งั้นแต่ละสไตล์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนบ้างนะ
อา
อ่า
อา
สไตล์แบบราชการ
ข้าราชการแบบหนึ่ง
ใช่
สไตล์แบบชาวบ้าน
อ่าแบบหนึ่ง
อา
สไตล์แบบ influ เนี่ย
อา
เอาแบบหนึ่ง
กำลังดังแล้วเนี่ยนะ
อา
กำลังดังกำลังดัง
ๆ
สไตล์แบบนักวิชาการ
อ่า
อา
สไตล์ทหาร
อา
อ่า
หรือสไตล์นักการเมือง
โอ้โห
นี่โอ้
เออ
หกสไตล์เลยนะ
โหหกสไตล์นะหก
ใช่ๆ
โอ้โอ้
สไตล์
ๆๆสไตล์ข้าราชการนี่เป็นยังไงน้าเหงาไปอำเภอสมัยก่อนนี่เป็นไง
โอ้ แก้ไง อ่า ฮะ
เออ
ไปเขียนคำร้อง
เออ
ต้องเขียนคำร้อง
อา
ครับ
ทั้งทั้งที่เขาบอกว่าก็ผมไม่ได้เจ็บอะไรผมจะเขียนคำร้องทำไมล่ะครับ
<chuckles>
ไม่เจ็บไงจะร้องทำไม
ลอง
คือ
เขียนคำร้อง
คืออย่างงี้
เขียน
เออเขียนคำร้อง
โอ๊ย
โอ้ย เขาบอกเขาไม่ได้เจ็บจะให้เขาเขียนทำไมนายอำเภอต้องลงมาบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นคำร้องก็คือว่า
เออ
คำร้อง คำร้องเสร็จแล้ว
ก็ปวดหัวปวดหัวเออ
ทำนอง
ทำ
ไม่ไม่ใช่แล้ว
<chuckles> เฮ้ย
อะไรมาแต่งเพลง
คือ
เออ
คือไปไปราชการมันต้องมี
ระเบียบ
ครับ
ระเบียบไหม
มันมีระเบียบราชการ
เออ
ครับ
ยังไง
ราชการเนี่ย
เออ
เขาเรียกภาษาหยาบๆคือจะไปเสือกเรื่องชาวบ้านไม่ได้
อา
มันต้องมีคนตั้งต้น
<laughs>
อ่า
เฮ้ย
เหมือนศาลอ่ะใช่ไหม
อ่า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 
เออ
อยู่ๆศาลไปเดินบอกว่าเอ้ยอาจารย์สมชายผิดไม่
ตัดสินไม่ได้ ไม่
อา
ได้
ได้ไม่ได้มีคนฟ้อง
มันต้องมีโจทย์
เออ
แล้วก็มาฟ้องอาจารย์สมชายแล้วถึงจะไปตัดสินเหมือนกัน
เออ
แล้ว
เพราะไปราชการเนี่ยต้องไป
แล้ว
เออราชการจะไปเสือก
เขียนคำร้อง
ก็
เรื่องชาวบ้าน
ไม่ได้
บางทีนะ
เนี่ยไม่ได้
เออ
อำเภอบอกทำ
เออ
เออ
ใหม่เนี่ย
เออ
เออ
ตึกห้องกระจกอย่างดี
เออ
เออ
เราจะไปทำบัตรเนี่ย
เออ
เออ
ไปแล้วไปแล้วต้องกลับ
ทำไม
เขาเขียนว่าเลื่อน
ประตูเลื่อน
เฮ้ย
ไม่ใช่เลื่อนเวลา
เออ
เป็นบานเลื่อน
โอ้ มาเลื่อน
เออเป็นบานเลื่อน
อ้าว จะไปรู้เหรอ
คือ คือคือ
เห็นทำใหม่แล้วเขียนว่าเลื่อน
โอ้ย
อ้าว
การ
จะว่าตาย
เลื่อนก็
การแก้ปัญ
วันหลังก็ไปอีก
นี่แก้ปัญหาเป็น
อ่า
อา
ราชการ
แก้ปัญหาแบบราชการเนี่ยมันต้องมี
เอ่อ
อา
คนตั้งเรื่อง
เอกสาร
อา
อ่า
อ่า
ตั้งเรื่องเสร็จเนี่ยก็ตั้งเรื่องให้ถูกช่องทาง
อืม
อา
เออ
เช่นจะร้องเรื่องชายแดน
อืม
ครับ
อ่า
ใช่ไหมก็ต้องไปร้องกับใครที่เป็นหน่วยงานดูแลชายแดน
อา
อ่าใช่
เออ
อ่าหน่วยงานไหนดูแลชายแดนรู้ไหมเนี่ย
ใช่ เออเออ
อุ๊ยฟ้องให้ถูกช่องเหรอ?
และหน่วยงานไหนดูแลชายแดน
เออ เออ
เฮ้ย ตำรวจตระเวนชายแดนไง
อ่า
หน่วยงานไหน?
ถ้าบ้านหนองจานยังก้ำกึ่งนี่ต้องมีทหาร
เออ ต้องมีทหาร
อา
อ่ากรมไหนอ่ะกรม
เออ เออกรมการ
อา
แผนที่ทหาร
ปกครองกรมแผนที่ทหาร
อา กรมแผนที่
เออ
โอ้เยอะเยอะ
กองทัพภาคหนึ่ง
กองทัพภาคที่หนึ่ง
เออ ฮะ
อา
กองทัพบก
กองกำลังบูรพา
อ่า โอ้โห
อ่ากอง บัญชาการทหารแห่งสูงสุด
อา
เออ
อ่าเนี่ยมันมันไม่รู้หน่วยไหน
อา
มันไม่รู้ไหน
บูรพาพยัคฆ์แห่
เออ
เพราะงั้น
เออเสือบุรพา
บูรพาหรือ
เสือตะวันออกเออ
เออเสือหรือแมว
เออ
แมว
ยื่นผิดช่อง
เมียว อา
อ่า
เรื่องก็ไปไม่ได้
อ๋
ไปไม่ได้อีก
อ่าอย่างอาจารย์เป็นคนดูแล
อ
เออ
พื้นที่ภาคหนึ่ง
ครับ ครับ
อ่า
ก็จริง
อ่า
อา
แต่เรื่องบ้านหนองจานเนี่ย
อ่า
อา
กำลังมีปัญหาตอนนี้เปิดเครื่องเสียงเปิดฝั่งไหน
อ่า อ่า
อา ฝั่งไทย
เปิดฝั่งไทยเปิดฝั่ง
เปิดฝั่งไทย
อา
ไทยสิ
ใช้เสียงเกินกำหนด
อา
เออ
จะร้องเรียนนะกัมพูชาจะร้องเรียนนะ
อ่า อ่า
อา
จะไปร้องทหารไม่ได้
ไม่ได้
อา
เพราะการใช้เสียงเกินกำหนด
ต้องไปมหาดไทย
ต้องไปมหาดไทย
อา
<laughs> คือทางอำเภอต้องไปขอที่อำเภอ
ต้องไปแจ้งที่ว่าการอำเภอ
แจ้งที่ว่าการอำเภอ
ขอใช้เสียง
อ่ะบังเอิญตรงนั้น
ตำรวจ
เออ
เดี๋ยวบ้านหนองจาน
เออ
เป็นหน่วยงานไหนดูแลอยู่
อา
เออ
อบต
โอ้โห
อา
หรือเทศบาล
อา
แค่นี้ก็ปวดหัวแล้ว
โอ้โฮ
นี่แก้ปัญหาแบบราชการไง
นี่ไง มันต้องมีขั้น
ราชการ
แล้ว
มีตอน
อืม
แล้วพอขั้นตอนเสร็จสับแล้วต้องมาประชุมหารือกัน
มันต้องมี อ่าต้อง
อา
อีก
วินิจฉัยก่อน
เอามาวินิจฉัยกันอีก
อา
อ่าประชุมยังไงประชุมยังไง
เออ ประชุมไง
อ่า
ประชุม ประชุมกันก็
อ่า
โอ้โฮหน้าดำคร่ำเครียด
อ่าอ่า อ่า
อ่า
เออ ประชุมที่ประชุมสี่
ฮะ
ชั่วโมงเต็ม
อ่า
สี่ชั่วโมงเต็ม
ๆแล้วก็มีมติ
มีมติว่า
ฮะ
ว่า
อ่า
พรุ่งนี้มาประชุมกันใหม่
<laughs> เออ ประชุมกันที่ไหนหมดกาแฟไปนี่นะจนเขาเรียกว่ากาแฟแทบจะไปขายแข่ง
เออ
เออ
กับกาแฟขี้ชะมดเลยนะ
อ่ะ อันนี้
เพราะเพราะ
เป็นเป็นกาแฟขี้ในอำเภอ
อันนี้คือแบบราชการ
เออ
แบบ
เป็นราชการ
เห็นไหม
ราชการ
เสียเวลา
มันมีขั้นมีตอนมีอะไรโอ้
กว่าจะ
อ่า
ใช้เวลา
แก้ปัญหาชาวบ้าน
อ่า
แล้วมันมีเรื่องปีงบประมาณอะไรมาเกี่ยวข้องอีก
เออ
เออใช่
แล้ว แล้วนี่ล่าสุดนี่
อ่า
ฮะฮะ
อยู่ๆ
เออ
ผู้ว่า
ฮะ
อ่า
อธิบดี
เออ
อ่า
ผู้ตรวจราชการ
ฮะ
อ่า
ถูกย้ายพร้อมกันทั่วประเทศ
เดี๋ยวรอผู้ว่าคนใหม่มาก่อน
เราว่า
ผู้ว่าคนใหม่มาก็ต้องมาศึกษางาน
ไม่ใช่
ก็มาใช่อีก
ฮะ
ผู้ว่าคนใหม่มาปุ๊บก็ต้องย้ายนายอำเภอก่อน
เฮ้ย
ซึ่งอันนี้คือแก้ปัญหาแบบราชการ
ก็เพราะว่า นายอำเภอเพิ่งย้ายไป เราต้องย้ายนายอำเภอใหม่
เสียเวลาชิปเป้งเลยเสียเวลามาก
จะจะได้ทำทำงานเข้าขากัน
จะได้
เออ
โอ้
ทำขากัน
แล้วนายอำเภอก็ต้องไปเคลียร์กับปลัดอบต
เออ
เออ ก็นายอำเภอก็ต้องมาคุยกับปลัดอาวุโส
เออพอเราไม่โสอี
เออ
ว่าจะย้ายเปล่าเฮ้ย
กว่าจะได้ ไม่ได้
อะไร
ที่
มันเสียเวลา
เออ
สู้แบบ
แก้ปัญหาชาวบ้านไม่ได้
อ่า
สไตล์ชาวบ้านไม่ได้
เออเออ
อ่า
อ่า
อ่าถ้า
เอ้ยนี่สไตล์ชาวบ้านนี่
อ่า
ไม่ได้ดังใจกูเผาพริกเผาเกลือสาบแช่ง
อย่าว่าแต่บ้านเรานะไอ้ผมพี่บอกเก
เออเออ เออ
บ้านนู้นก็สาบแช่ง
เออ
ผมเองเขาสาบแช่งคุณกันสาบ
เออ
อ่า
แช่งเอ่อท่านแม่ทัพสาบแช่งใครต่อใครเต็มไปหมดเลย
เออ เอาหมอผีมาดิมาทำ
เอาหมอผีมาอีก
เออ
พิธีไง
เออ
เออ
ก็
ไอเราก็บอกว่า
แบบบ้านๆอ่า
เออไอเราก็บอกว่าเฮ้ยทำไมเขมรมันโคตรโบราณเลยวะเออ
เออเออ
เออ
มึงสาบแช่งทำไม
เออ
อ่า
แต่เราสาบกลับฮะ
เออ
คือแบบชาวบ้าน
ว่าไม่กลัวนะ
แบบ
เออใช่
เออแบบชาวบ้านชาวบ้าน
ชาวบ้านก็ง่ายๆไม่ว่าชาว
ใช่
อ่า
บ้านเขมรชาวบ้านไทยเห็นไหม
ฮะ
อ่า
ก็ใช้วิธีอะไรล่ะเดิน
ครับ
อืม
ไปแล้วก็ไปด่ากัน
ไปด่ากันแหละด่ากัน
อ่า
เอาไม้เขวี้ยงกัน
ดื้อๆนี่แหละเออ
อ่า
เอาอะไรกันลื้อรั้วกันไปลื้อรั้วกัน
เออ
เออ
มานี่แบบชาวบ้าน
เดี๋ยวก็ป้ายประท้วง
อ่า
อ่
อ่าเดี๋ยวไป
แต่ของเราดี
า
ฮะ
ของเราดี
อ่า
ยังไง
อ่า
เราเอารั้วไปวาง
อ่า
เราเลื้อยบาง
เขมรลัก
อ่า
ลวดหนาม
ลวดหนาม
บอกเอาไปขายราคาดี
เออ
เออ
กิโลหนึ่งหลายตังค์
เออมันเป็นอย่างนั้นด้วย
ไอชิปนี่ไอชิปเนี่ย
ตอนนี้เหล็กแพงอ่า
เอ
อ่า
อ่ะ
อเดี๋ยวนะ
อันนี้คือแบบชาว
แบบชาวบ้าน
อันนี้แบบชาวบ้านเอา
บ้านก็
อ่า
แบบ
เอาตามสไตล์เลยอ่ะ
มีปัญหายังไงก็ตามสไตล์
อ่า
อ่ะ
นั่นเลย
และมีแบบอินฟลูอาจารย์
เออ
โอ้ยอินฟู
โอ้โหตอนนี้กำลังดัง
เออเป็นไงอินฟลูเนี่ย
อ่า
เลย
กำลังดังแหม
ก็คุณกันไง
กำลังดัง
อ่า
ก็ไปเปิดเครื่องเสียงในพื้นที่
เลย อ่า
อ่า
บ้านเรานี่แหละ
ครับ
ครับ
แต่ว่าคนเดือดร้อนเนี่ย
อ่า
อืม
คือผู้ทรงเกียรติ
เออ
อ่า
สว
ผู้โซ ผู้แล้วก็แล้วก็แล้วก็เขาก็มีหลักกรรมวิธีนะอินฟูของเราเนี่ยอย่างคุณกันเนี่ยเขาไม่ได้ว่าเอะอะไปเปิดเครื่องเสียงเลยนะ
อ่า อ่า อ่า
เออ
อ่า
เขาเริ่มจากอะไรรู้เปล่า
ครับ
เขาก็เริ่มจากน้ำขี้ก่อน
เออ
อ่า
อันนั้นเอาไปจอดขู่เฉย
ไอ้
เอาไปจานครูเออ
น้ำจุลินทรีย์
น้ำสิแล้วก็
ๆเออ น้ำน้ำ
เออ
จะมีตู้คอนเทนเนอร์เออแล้วก็จะมีตู้คอนเทนเนอร์เออเสร็จแล้วมันมันไม่ได้ผลเออเปิด
อ่า เออ อ่า
เออ
ผีหลอกวิญญาณหลอนเลยเออ
ผีหลอกวิญญาณหลอนเลยแล้วก็คน้
เออ โอ
เออ
ที่โน่นก็ได้ยิน
เออเออ
อ่า
แต่นี่คุณการทำก็ยังดี
ครับ
เออ
แต่ไอ้ประเภทอินฟูบางคนเนี่ย
เออ เออ
ยังไง
มันไปโอ้สวัสดีครับท่าน
เป็นยังไง
อ่ะ
ผู้ชมผมอยู่ชายแดนนะครับ
อ่า
อ่า
พูดจบปั๊บ
อ่า
ขายไอ้ไอ้ครีมกันแดด
ท่านทั้งหลายครับโอ้โหชายแดนยากลำบากเหลือเกินครับเนี่ยผมมาสามวันห้าวันผมแหมปกติแล้วมันจะต้องดำไปกว่านี้แต่ผมไม่ดำนะครับเพราะผมมีครีมกันแดดอันนี้นะครับปักตะกร้าเรียบร้อย
ห้า ห้า อ่า เออ
คือ คืออินฟลูมันก็ต้องค้าขาย
เออ
อ๋อมันต้องขายของ
เออ
ใช่
เออ
เออ
มันจะมีงบที่ไหนไปล่ะใช่ไหม
เออ
อืม
เพราะงั้นก็พูด
เออ
อืม
ไปสักพักหนึ่งก็เข้าครีมกันแดด
เออ พอคนเคลิ้มเคลิ้ม
อ่า
อ่า
พูด
เออ
อ่า
ไปสักพักหนึ่งหน้าเยิ้มก็เข้าเครื่องสำอาง
เออ เข้าเครื่องสำอาง
อ่า
อ่า พูดไปปุ๊บ
เออ
อ่าผิวเริ่มแตกลายก็
เออ เออ
อ่า
เข้าเซรั่ม
อ่า
เออหรือว่าถ้าหิวหรือว่าถ้ากลัวง่วงนอน
อ่า
อ่า
เอาเดี๋ยวขายกาแฟอีก
อ่า
เออ อินฟูครับ ขอให้พูดความจริง ขอให้ลงพื้นที่
เออ เออ
อ่า
ขอให้นำเสนอข้อเท็จจริงที่เป็นจริง
เออ
อ่า
นะครับ
นี่นะฮะ
เอามีอีกสไตล์หนึ่งนะอาจารย์พัฒน์
มีสไตล์หนึ่งสไตล์อะไร
สไตล์สไตล์นักวิชาการ
อ
โอ้โหนี่
โอ
่า
้อันนี้ก็ใช้วิธีการ
มาเลย นักวิชาการ
นี่
หลักการ
เลย
นี่ไง นี่
เออ
นะ
สไตล์นักวิชาการ
นักวิชาการเลยนัก
อ่า
ชื่ออาจารย์พัฒน์
วิชาการเลย อ่า
อ่า
ชื่อเต็ม
ชื่อเต็มลียง
ลียงพัฒน์
อันนั้นสไตล์สแกมเมอร์แล้ว
นักวิชาการนี่ก็โอ้โห เอกสารหลักฐานเหลือเกิน
คือมันมันมัน
อ่ะ
มากมาย
ต้องย้อนคือคือคืองี้
มันต้องเออยังไง
ครับ
เวลาเวลานักวิชาการเราเรียนมาเนี่ย
เออเออเออ
อ่า
การจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องมีความเป็นมา
อ่า อ่าที่มา
อ่า
หาที่มา
อ่าที่มาก่อน
อ่า
พอที่มาปุ๊บก็ต้องมีหลักการและเหตุผล
อืม หลักการและเหตุผล
อ่า
เสร็จแล้วก็ต้องประกอบด้วยงานวิจัยที่ที่เกี่ยวข้อง
อ่า งานวิจัย ที่อ่าที่มาเกี่ยวข้อง
อ่า
อ้างอิงมา
อ้างเอง
reference reference
reference มา
reference อืมอ่าอ้างอิง
เออ
แล้วจึงมาเรื่องของการศึกษาเก็บข้อมูล
อืม เนี่ย โอ้โ
อ่า
แล้วก็จะมีการวิเคราะห์ข้อมูล
ห
อ่า
เออนี่นักวิชาการ
แล้วก็มีการสรุปผล
ฮะ
อ่า
แล้วก็ถึงจะเอามาเปรียบเทียบข้อมูลเก่ากับข้อมูลใหม่แล้วถึงจะออกมาแถลงได้
อ่า
โอ้
ออกมาแถลงได้สรุปว่าไอ้ที่
โห เดี๋ยว สรุป
ฮะ
ศึกษาวิจัยมาทั้งหมดนี้
ฮะ
เห็นสมควรศึกษาอีกครั้งหนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันคุ้นๆเหมือนกับเหมือนกับข้าราชการเลยนะนักวิชาการกับข้าราชการเนี่ยมันจะแก้ปัญหาเหมือนกัน
คือ คือมันต้องพิสูจน์ไงว่า
แก้บนโต๊ะ
อ่า
ไอ้สิ่งที่มันวิจัยมาแล้วเนี่ย
เออ หืม
อืม
มันจะใช้ได้ในระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเ
อ่า
อ่า
พราะงั้นผ่านไปสองเดือนมันก็ต้องศึกษาใหม่
ครับ
อ่า
ผ่านไปหกเดือนก็ต้องศึกษาใหม่
อ่า
อ่า
ผ่านไปหนึ่งปีศึกษาใหม่
เพราะว่าสิ่งแวดล้อมมัน
ข้อมูลมันเก่า
มัน
เปลี่ยน
เออ
เปลี่ยนอ่า
อ่า
อ่า
ก็มันจะไปทันใจชาวบ้านได้ไง
คืออย่างเงี้ย
อ่า
แล้วยิ่งยิ่งการวิเคราะห์เรื่องชายแดนเนี่ย
ครับ
อ๋อ
มันต้องไปเกี่ยวข้องกับนักการเมือง
เออ
อ่า
ทีนี้นายกเราเปลี่ยนเล่นปีปีเว้นปีเนี่ยนะฮะ
เออ
อ่า
ปีบ้างครึ่งปีบ้างสามปี
สามปีสองคนสามปีสามคน
อ่า
สามคนเนี่ย
เออสามปีสามคน
ใช่ใช่ใช่
เพราะงั้น พอนโยบายใหม่มา
อืม
อ่า
รัฐบาลใหม่มา
ครับ
คำสั่งใหม่มาอ้าว
ครับ
อ่า
งานวิชาการมันก็ใช้แบบเดิมไม่ได้
เอ้
ไม่ได
เออ้เพราะงั้น
ย
อืม
ศึกษาค้นคว้ากันประมาณเจ็ดปี
อ่ะเพราะฉะนั้น
เลยเลยมันก็เลยช้าพอๆกับข้าราชการนะนัก
เนี่ยนะนะไอ้ที่
อ่า
วิชาการ
เราเบื่อมากก็คือนักวิชาการในห้องแอร์
เออ อ
อ่า
วิพากษ์วิจารณ์ใน
่า
ใช่
ทีวีอ่ะ
อ่า
ใช่
โอ้ยไม่เคยลงพื้นที่อ่ะ
ไม่เคยลงพื้นที่
อ่า
เออส่วนใหญ่จะเป็นนักวิชาเกินซะ
เออ เออเราจะ
อ่า
มากกว่า
เกิน
แล้วพวกนี้บางคนก็อ่าน
เออ
เออ
งานวิจัยของคนอื่นมาอีก
อ่
อ่า
ทีหนึ่งแล้วก็มาสรุปประมวล
า
อ่า
อ่า
โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงปัจจัยตัวแปร
อ่า
อ่า
ใช่
ใช่ไหมตัวแปรต้นตัวแปรผันแปรอะไรเงี้ย
อืม เออ
อ่า
อ่า
เออ
อ่าชาวบ้านจริงๆสถานการณ์จริงๆเป็นยัง
อ่า
ฮะเออ
ไงความเป็นอยู่เป็นยังไงเพราะฉะนั้นนี่
อ่า
เออ
นักวิชาการทั้งหลายเนี่ย
อ่า
เออ
เวลาวิพากษ์วิจารณ์ให้ให้ลงไปพื้นที่นะครับไปเห็น
ลงพื้นที่หน่อย
เออ
อยากเชิญมาลง
อ่า
อีกแบบ
แก้
พื้นที่
หนึ่งคือแบบทหาร
อ่า
อ่าแก้ปัญหา
สไตล์ทหาร
โอ้โห
โอ้โหนี่เลย
ยิงเลยไหมยิงเลยไหม
อ่า
เอ้ยยังยังยัง
ยังยัง
เออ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 
เขาต้องมียุทธศาสตร์
ยุทธศาสตร์
อ่า
ยุทธศาสตร์แล้วก็ยุทธวิธี
เออ
อ่า
เห็นไหมวันก่อนนี่คล้องแขนกัน
เออ เออ
เดิน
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 เป็นหน้ากระดาน
ปอบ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 เลยเนี่ยนะ
อ่า
ว่ามีระเบิดหรือเปล่า
เออนี่
อ่า
โอ้ทำให้เจ้าของที่นี่มั่นใจ
แล้ว อืม เออ ไม่มีอะไรมีความมั่นใจแล้วก็ทหารเนี่ยก็ผมรวมตำรวจรวมต
เออ
อ่ารวมรวมรวม
ชดอะไรไปด้วยนะ
เออ
ทุกหน่วย
ก่อนหน้านี้เราจะได้ยินคำว่าจากเบาไปหาหนักถูกไหม
ครับผม
อ่า
จากเบาไปหาหนักนู่นนี่นั่น
อ่า
อ่า
ที่หลังๆมามันก็ใช้ไม่ค่อยได้ผล
อ่า
อ่า
หลังๆไม่เนี่ยล่าสุดเนี่ยยุทธการล่าสุดที่เกิดเกิดขึ้นกับเรากับเพื่อนบ้านนี้นะ
ครับ
ครับ
อ่า
หนักก่อนแล้วค่อยมาเบาหวิวฮะ
เอ้ย
เอาจริง
ควรจะจัดให้หนักเลย
ก็ ทิ้งไข่ลงไปก่อนเลยตรึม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 
ใช่ใช่ แล้วก็
บุยไปเยอะเลย
อ่า
อ่า
พอเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ค่อยๆมาเบาๆนะ
อ่าเจรจา
อ่า
ค่อยๆเจรจา
เจรจา
ถูกถูกคือจริงจริงๆยุทธศาสตร์ทางการทหารเนี่ย
มาล้อมรั้วนะ เออ
แบบนี้มันควรจะเป็นแบบ
นะ
ไม่
นี้
มันควรจะเป็นวันนี้
ว่าจะเป็นที่ไหนในสากลโลกเนี่ย
อ่า
เออ
อ่า
เวลาลบเนี่ย
เออ
ต้องลบจริงจังเลย
ใช่
อ่า
แล้วเรามีชัยเหนือ
อ่าใช่
อ่า
ถึงเรียกเข้ามาเจรจาเพราะ
ถูก
ถูก
ถ้าเรายังอยู่เสมอเสมอหรือเพลี่ยงพล้ำเนี่ย
อ่าเขาไม่
อ่า
เขาไม่ยอมเจรจาหรอก
คุยด้วยเขาไม่คุยด้วย
ใช่
ก็เหมือนกับอเมริกากับญี่ปุ่นเห็นไหม
อ่า
อ่า
หย่อนฮิโรชิมานางาซากิ
ย่อน
ใช่
ใช่
หย่อนปั๊บทุกคนยอมคุยด้วยเลย
อ่า
ใช่ไหม
ให้ไปคุยตรงไหนก็ไป
ไปหมด
ไปขึ้นไปคุยบน
อ่า
เพราะอะไรเพราะว่าเพราะว่ามันเพลี่ยง
เรือรบของอเมริกาก็ไปนะตอนยอมแพ้
อ่
พล้ำแล้ว
อื
า
แต่ถ้ายังเสมอเสมอกันอยู่เนี่ยไม่
ม ไม่คุยไม่คุย
ใช่ใช่
ไม่คุยเพราะงั้นแบบเดียวกันเขมรก็
ไม่คุย เออ
เพราะฉะนั้นพี่
เหมือนกัน
เอ
น้องทหารหารนะครับ
อ
ฮะ
ก็พวกเราเป็นกำลังใจแล้วฝากพี่น้องไว้นะครับ
ครับ
อืม
จัดให้หนัก
จัดให้หนัก
ฮะ
แล้วค่อยมาเบา
แล้วค่อย
อ่า
นะครับ
มาเบา
แต่แต่วิธี
อ่า
ใช่
การสไตล์หนึ่งที่ที่
เออ
ครับ
ดีมากเลยสไตล์เนี้ย
เป็นไงฮะ
ฮะ
สไตล์นี้ก็เป็นวิธีการแบบละมุนละม่อม
อ่า
เออ
แล้วได้ผลดีในเชิงที่คนทั่วไปรู้แล้วตื่นเต้นมากเลย
โอ้โห
ยังไงยังไง
สไตล์นักการเมืองฮะ
โอ้โห
โอ้
สไตล์นักการเมืองนี่คือ
อ่า
แก้ปัญหาชายแดนแบบนักการเมือง
เขาลงพื้นที่เลย
เออเหรอ
เออ
อ่ะ
สมมุติว่าลบกันอยู่ที่สุรินทร์
อ่า
อ่า
เขาจะลงที่จันทบุรี
เออ
ลบกันอยู่ที่จันทบุรี
อ่า
เออ
เขาจะไปลงที่อุบลราชธานี
เออ
เออ
เสร็จแล้วเขาก็จะถ่ายรูป
อ่า
เออ
แล้วก็ไปมอบของ
ผม เออ
ถ่ายกับป้าย
ถ่ายกับป้าย
ป้ายชายแดน
ป้ายชายแดน
ป้ายชายแดนซีดหมดแล้วยังแก้ปัญหาไม่ได้เลย
เพราะมันแก้ไม่ถูกจุด
เออ
เออ
ก็
นี่แก้ปัญหา
ก็
เออ
แบบนักการเมือง
ก็
เออ
เถียงกันอยู่บ้านหนองจาน
ฮะ
อ่า
ลงไปดูเขาพระวิหาร
อีกร้อยปีก็แก้ปัญหาไม่ได้ จะมาก็ตายไปสองรุ่น
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
แล้ว
แต่ได้ขวัญกำลังใจ
อ่า
อ่
อ๋อ
อ่า
า
เออนี่แก้ปัญหาแบบนักการเมือง
แต่นัก <clears throat> นักการเมืองทั้งหลายนะ
หลบไปเลี่ยงมาว่างั้นนี่นะ
อ่า
ทำจริงนะพูดจริงทำจริงอย่าไปเออทุกอย่างต้องเป็น
เออ ใช่
อ่า
ไปตามขั้นตอน
เออ
อ่า
ต้องรอหน่วยเหนือ
ผม ผมผม
อ่า
ยังไม่ได้รับรายงานอะไรเนี่ยไม่เอาอ่ะ
รุ่นผมเนี่ยจะไม่ยอมไม่เสียพื้นที่แม้แต่หนึ่งเซนติเมตรว่างั้นเนี่ยนะ
อ่า
ครับ
เขาลุกไปร้อยไร่แล้ว เนี่ยเพิ่งจะเอามาคืน
อ่ะ
นะ
งั้น
เออ
อ่ะ
สไตล์ต่างๆแล้ว
เออ
ครับ
วิธีแก้ปัญหาที่เหมาะสมอาจารย์สมชาย
เออแก้ไงแก้ไงเอ
ก็คือหนึ่ง
นี่เรียนมาเยอะ
อ
สำคัญที่สุดพี่น้องเราทุกคนทุก
อ่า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 
อ่า
ภาคส่วน
ครับ
สตินะสติ
อ่าสติสติ
อ่าอ่า
มีสติ
มา
ครับ
อ่า
ขอให้มีไว้ก่อนสติ
อ่า มีสติ
สตังไม่มีไม่เป็นไร
อ่าอ่า
ต้องมีสติ
แต่มีสติก่อนมีสติก่อน
ครับ คือ
สอง
อ่า
คือจริงๆไอ้เรื่องสติเนี่ยสำคัญโดยเฉพาะโลกปัจจุบันโซเชียล
ครับ
ใช่
อ่าโอ้โห
มีเดียมันแรง
โอ้ใช่
ใช่เลย
อย่างอย่างคน
ใช่ใช่ ไม่รู้ข่าวจริง
ใช่เลย
พูดเนี่ยอ่ะผมยกตัวอย่าง
ข่าวปลอม
อ่า
อย่างท่านสวอังคณาเนาะ
ครับครับ
อ่าอ่า
ท่านก็ออกมาพูดเนี่ย
อ่า
อืม
จริงๆบางอย่างเนี่ยคำพูดท่านอาจจะยาวๆ
ครับ
อ่า
แล้วมันมีเรื่องราวที่เรียบเรียงมา
อ่า
อ่า
แต่คนมาตัด
อ่า
เอา
บางคำ
บางคำ
ครับ
แล้วก็บางประเด็น
อ่
อ่า
แล้วก็เอามาโพสต์
า เออ
อ่า
ทีนี้ถ้าเราไม่มีสติเนี่ยนะครับ
อ่า
ครับ
เราก็จะหลงไปตามโพสต์นั้น
อ่า
อ่า
บางโพสต์ไม่ถึงขนาดนั้น
อ่
อ่
หรอกอ่า
า
า
ใช่ไหมเรื่องจริงอ่ะไม่ถึง
อ่า
อ่า
ขนาดนั้นหรอกนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อย่างเช่นการใช้เสียงเนี่ยมัน
อืม อ่า
อ่า
ก็มีกฎหมายระหว่างประเทศ
อืม อ่า
สนธิสัญญาระหว่างประเทศเรื่องการทรมานผู้คน
อืม อ่า
ครับ
การใช้เสียงแบบนี้มันทรมานไหมเ
อืม ใช่
อ่า
หมือนเราอะใช่ไหม
อืม อืม
อ่า
เราโดน
อืม
เสียงดังๆมากๆเราก็
อืม
คนป่วยก็ทรมาน
อืมอืมอืม
อ่า
อ่ะเขาก็เตือนแต่
อืม
การเตือนแบบนั้นเนี่ยมันก็ต้องสร้างให้เหมาะสม
อืม
ครับ
อ่า
ทีนี้ท่านสวเอง
อ่า
อ่า
ท่านก็ต้องเห็นใจคนฝั่งไทยเราด้วย
อ่
ใช่
ใช่ไหม
า
อืม
ในแง่กฎหมายท่านพูดอะใช่เพราะหลายครั้ง
อืม
อ่า
ท่านก็ออกมาเรียกร้องนะการวางกับระเบิดก็ผิดสนธิสัญญา
อ่า ก็หลายเรื่องหลายเรื่อง
อ่า
อะไรท่านก็เรียกร้อง
อืม
อ่า
อืม
แต่บางทีอะ ชาวบ้านเขาต้องการเห็น
อ่า
อืม
เขาก็ไม่เคยเห็นท่านอังคณาไปลงพื้นที่
อา
เออ
ตอนที่เด็กโดนยิงตาย
ท่านไม่ว่างเออ
อืม
ตอนที่เด็กโอ้ยคนมันจะว่างมันว่างได้ทั้งนั้นอ่ะ
เออ
<laughs>
นะมันจะไปได้หมดแหละ
เออเออ
อา
เพราะงั้นคุณจริงใจอ่ะคุณต้อง
อ่า
อา
ทำให้น้ำหนักมันพอๆกัน
อ่
อ
อันนี้ก็
าใช
า
ท่านก็ทำแบบส่ไตล์การเมืองนั่น
อ
อ่าก็คือก็
แหละ
า
คือพูดแต่ว่ายังไม่ได้ทำให้เห็น
ใช่
อืม
อ่าแต่
ก็ต้องทำให้เห็นด้วยอันนี้คือมีสติ
แต่
มีสติ
แต่บางคนเนี่ยอย่างทหารเนี่ยเขาทำให้เห็นแต่เขา
อ่า
อืม
ใช่ใช่
ไม่พูด
อา
แต่ว่าอินฟูเนี่ยบางคนก็ผสมกันได้
อา
อ่า
คือทั้งพูดด้วยและทำด้วยเ
อา
อ่า
พราะฉะนั้นเนี้ยมันจะดีเ
ครับอะไร
อา
ออ
ดีบุ๋มก็ว่าดี
อ่าถึงอะไรไม่ดีอีฉันก็ว่าดีได้
เอ๊ย สุดท้าย เป้าหมายก็คือสันติภาพที่จะ
เอ
อ่า
เกิดขึ้นยัง
อนี่นะ
ครับ
ไงพี่น้อง
อ่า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 มีสติมีสันติภาพ
ไทยเขมรนะฮะ เราเป็นญาติเราเป็นพี่น้องกันอยู่แล้ว
อ่า
มันยกประเทศหนีกันไม่
อา
แต่ทีนี้
ได้หรอกครับ
อา
ทีนี้คำว่าสันติเนี่ย
เออ
ครับ
เออ
หลายคนก็เร่งไง
อ
อ่า
กระบวนการสันติภาพเนี่ย
า
เออ
ไปเร่งไม่ได้
ครับ
เออ
มันก็ต้องตีกันอย่างนี้แหละก่อน
มันต้องตีอย่างเงี้ย
อา
ตีกันจนกระทั่งทุกคนยอมรับแล้วว่าโอเค
อ่า
อา
อืม
เราจะตีกันต่อไปไม่ไหวแล้ว
อา
เราควรจะมาคุยกัน
ครับ
แต่คนส่วนใหญ่เนี่ย
เออ ฮะ
เอาวิชาการ
อ่
อา
เอาภาพสวยมา
า เอาภาพสวย
ครับ
มาถึงปุ๊บมาวางเลยดู
มา อ่า
อา
สิเนี่ย
อา
อืม
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
อ่า
อา
กับประธานาธิบดีเวเนซุเอลา
ครับ
อ่า
เห็นไหม
อืม
อา
มันก็เขย่าโลกกันเลยนะ
อ่าเออ
อา
เมื่อวานนี้
เออ
เวเนซุเอลาบอกว่า
อืม
ไอ้ทรัมป์เนี่ย
อืม
สั่ง ซี ไอ เอ มาป่วนในประเทศเขา
ครับ
อ่า
แทนที่ทรัมป์มันจะปฏิเสธ
อ่า
ฮะ
ทรัมป์บอกจริง
เออ
อา
<laughs> ยอมรับ
อา
อ่ะจะเอาไงคุยกันสิ
เลยเออเออเอาไง
อืม
แน่จริงก็มาคุยกัน
ได้จึงมาคุยกันเออมันต้องมันต้องให้มีสันติ
อา นะฮะ ครับ
เออ
ผมกลัวสันติเดียวนะครับ
สันติอะไรครับ
อ่า
สันติลุนเพครับ
โอ้โห
เฮ้ย
เปรี้ยงเปรี้ยงดังเสียงฟ้าฟ้า
เสียง ฟ้า
โครมโครมพินาศพังสลายอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
โอเค
เออเลย
แ
เออ
อ่า
ก้ปัญหาในระยะยาว
เอ อ
สติและก็สันติครับผม
สันติเออ
ครับผม อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์
กด subscribe
และกดวิวแชร์
กดแชร์
กดแชร์
อ่า
รายการ
ข้างทำเนียบ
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 ข้างทำเนียบ